Bakåt bara. <laughs> Ja, fint.
สวัสดีพี่น้องปอมป่ายสุภูสุคนนะคะเด้อ สวัสดีและยินดีต้อนรับนะคะ พี่น้องจ้าพี่น้องตื่นขึ้นมาพุ่นนะเบิดขึ้น ขาวจานพานค่ะพี่น้องจ้า ขาวจานพานบนทางเส้นทางเขาซอยกับเขาเจ้ากะท่านได้มาเกตนะคะ พอเมื่อเช้านี้เพิ่นก็เกตหนทางใหญ่นะคะ หนทางใหญ่ทางหนาบ้าน พี่น้องเอ้ยพุ่นนะ เบิงเบิงหมองต้นไม้โลกค่ะ หิมะตกนะสูงส่ำใด พี่น้อง ตื่นมากกะแดดนะคะวันนี้มีแดดจ้ะแดดก็สิบ่โดนนะคะพี่น้องจ้า เอ้ยว่าสิลงไปย่างถ้าเบิ่งสิลงไปย่างบ่ รอลุ้นกันเด้อค่ะว่าสาวสกลสิลงไปย่างบ่พี่น้องเบิ่งหมองต้นไม้เฮาก็เลย ต้นแอปเปิลหิมะก็เริ่มเกาะแล้วค่ะ พี่น้องเอามาย่างแล้ว เบิ่งหิมะนะคะ เบิ่งหิมะ ในซอยเขาเจ้าบ่ได้มากวาดนะคะ โอ้ยจังน้อยเขาเจ้าก็สิมาเกตให้เฮาย่างในแม่น้ำแล้วเด้พี่น้อง เนี่ยค่ะ เบิดคืนค่ะ หิมะตกสามมื้อ สามมื้อสามคืนพี่น้อง หยุดมื้อนี้บ่มีละ นะคะพี่น้อง Snart vi kan gå på isen, älskling. Snart vi kan gå på isen. Vänta till de kommer på. จะน้อยหาข้าเจ้ามาอันเกตสกันหากะสิลงไปย่างนะ พี่น้องจ๋า แดดออกพี่น้อง แดดออกแล้ว แดดออกแล้วเฮาก็ออกมาย่างเอาแสงแดดนะคะ ในต่างแดนแดดออกแล้วก็ต้องรีบออกนะพี่น้องจ๋า แดดออกแล้วต้องรีบออกเบิ่งรถพี่น้อง เขาเจ้าบ่อยู่ แดดออกแดดออกโอ้หิมะตกหลาย ถนนลาดไปด้วยหิมะ เบิ่งนะหิมะ คนออกมาหลายนะคะเพราะคนหยุดงานหลาย โรงเรียนก็ยังไม่เปิดเปิดประมาณที่ ที่อาทิตย์หน้าประมาณอาทิตย์หน้า พ่อใหญ่ขับไปด้วยหิมะ <laughs> พ่อใหญ่ขับไปด้วยหิมะ <laughs> คน รถมาหิมะบ่อัน หิมะอัน เป็นหิมะบ่ อึบ บ่แข็งนะคะ รถรถมาค่ะก็เลยถอย เบิ่ง พี่น้องเอ้ยสะอ่อน อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อค่ะเด้อ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะจ๊ะ อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อพี่น้องเด้อ คลิปหิมะนี่ เพราะมันยาวนานเหลือเกินคลิปหิมะนี่ ว่าเพื่อมันสิละลายเพื่อมันสิเบิดนะคะ หิมะนะมีโอกาสตกได้ถึงเดือนพฤษภาเลยนะพฤษภามิถุนาเลยนะพี่น้องจ้ะ ขึ้นอยู่ที่ว่าภูมิอากาศ แดดออกกระฟ้าออกมาออกเสร็จแล้วพี่น้องเอ้ย เพราะเราไม่เจอแดดกันมาเป็นเดือน แดดออกเราต้องรีบมารับแดดมันสำคัญมากสำหรับคนที่อยู่ในต่างแดน อย่างพวกเรา หิมะก็ใบไม้อย่างสวยงาม บนทะเลสาบ จะมาเขาจะกำมาเกตให้เฮาได้ลงไปเล่นแล้วพี่น้องจ้า
Och så gick det bort och så där.
Hej då!
Hej du!
จักรยานใครเนาะอยู่นี่หลายปีแล้ว จักรยานไผมาอยู่นี่หลายปีแล้วพี่น้องหิมะก็เกาะกันนั้นบนหลายพี่น้องจ้าเบิ่งเนี่ย ไม่ใช่จักรยานสีแดงนะเนี่ยจักรยานสีขาว <laughs> ดูหิมะ เข้ายางกลับแล้วนะคะ เราเดินกลับแล้ว ลบแปดองศานะคะพี่น้องจ้าเมื่อนี้ ลบแปดองศา เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะเด้อกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาด้วยค่ะเด้อ ฝากเยี่ยมโฆษณาด้วยค่ะพี่น้องฝากช่องน้อยๆไว้ในเด้อจ้าเด้อ ฝากช่องน้อยๆไว้ในอ้อมกอดเอ้ยนะอ้อมกอดอ้อมใจ พี่น้องนี่เด้อค่ะเด้อ ชีวิตในต่างแดนค่ะ ไอ้ก็ค่ะติดเทิดกูอุบ ไอ้ละสิกูอุบ
Ja, det går här. Nej, men det är
<laughs> ชวนกันไปว่าสิไปทางใด ขึ้นไปทางรถบันไดก็เมื่อย สิมาทางกะไปไปทางนี้ก็ไปซะเนาะ ไปทางบันไดจ้ะ ภาพงามๆสาวสกลแบบพยายามสิเก็บเอาความสวยความงามมาให้เบิ่งพี่น้อง อันนี้เราไปทางลัดเราจะขึ้นทางบันได
Går det nu? Ja. Just det. Ramla bakåt bara. Ja, fint. Snyggt.
Jag ska flyga till Thailand.
Ja. Ja, det är fint. Upp och hoppa. Så.
Du har mycket snö. ลุยแดนหิมะ
Hima, hima.
Vi ser som tretton, tretton år, eller tolv, tretton. Vi är på Bogesund.
Ja, precis.
Vi ska åka, vi ska åka då.
Ja, det ska vi göra. Imorgon kan vi göra det.
Hur är det bara? Imorgon.
Va?
Imorgon så också.
Ja.
หอดเฮือนแล้วจ้ะพี่น้องจ้า บรรยากาศดีมากเลย บรรยากาศดีแดดออกเราก็ต้องรีบออกนะคะ พี่น้องจ้า มื้ออื่นอันพ่อใหญ่บ้านสิไป มื้ออื่นห้าสิพาไปอีกหมองหิมะได้หลายนะคะ คลิปนี้กา ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกการติดตามรับชม ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจสุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะ รวยๆเฮงๆปังๆในช่วงปีใหม่ ยาวนานเลยนะคะพี่น้องจ๋า โอเคพี่น้องนะ หนาวแปดลบเจ็ดลบแปดองศานะคะ เมื่อยขึ้นบันไดค่ะพี่น้องจ๋า เมื่อยขึ้นบันไดว่าอะไรกันดินพัน โอเคนะจ๊ะบ๊ายบายจ้าคลิปนี้กลับไปแล้วบ๊ายบาย สาวสกลไปเยี่ยมไปหาพี่น้องสาก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะเด้อพี่น้องจ้า ขอโทษขออภัยหลายๆที่ไปเยี่ยมไปหาสาค่ะไปช้า แต่ไปไปแต่ไปช้าอาจไปช้าหน่อยนะคะพี่น้องจ้าโอเคจ้าบ๊ายบายอีกครั้ง hej då นะคะ hej då ก็คือสับ hej då ก็คือบายบายนะคะ